หากคุณต้องติดอยู่ในลิฟต์ท่ามกลางโลกภายนอกที่มีแต่ซอมบี้ แล้วถ้าเป็นคุณเนี่ยจะทำยังไงกันคะ ก่อนจะไปรับชมคลิปสปอยนี้ฝากทุกคนกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของเราด้วยนะคะ หนังเปิดมาที่นักธุรกิจหนุ่มไฟแรงคนหนึ่ง เขามีชื่อว่าคลาวโดเวโลนาเขาเนี่ยกำลังยืนรอคนขับรถเพื่อไปประชุมงาน แต่พอรถมาถึงคนขับรถเนี่ยก็ดันไม่ใช่คนขับรถส่วนตัวของเขา คนบนรถก็ได้บอกว่าสเตฟานโนเนี่ยส่งเขามาคลาวโดจึงตัดสินใจขึ้นรถคันนั้นไป และเมื่อมาถึงบริษัทเขาก็ได้พบกับเด็กฝึกงานคนหนึ่งที่ได้เอากาแฟมาให้กับเขา จากนั้นคลาวโดก็ได้ขอตัวไปประชุมงานต่อ ซึ่งในระหว่างนั้นเขาได้เจอกับแฟนเก่าของเขาโดยบังเอิญคลาวโดได้กดหยุดลิฟต์เพื่อที่จะสวีทกับแฟนเก่า แต่ดูเหมือนว่าเธอเนี่ยจะไม่เล่นด้วย เพราะว่าเธอได้แต่งงานไปแล้ว ส่วนคลาวโดเองก็มีภรรยาแล้วเช่นกัน นั่นก็ทำให้เราได้รู้เลยว่าคลาวโดเนี่ยเป็นคนที่เจ้าชู้มากๆ เขาพยายามเข้าไปทำไม่ดีไม่ร้ายกับเธอ เธอเลยจัดการกับคลาวโดด้วยการบีบเป้าของเขาจนจุกก่อนที่เธอเนี่ยจะเดินออกจากลิฟต์ไป คลาวโดก็ได้ขึ้นลิฟต์ต่อไ